สวัสดีค่ะ JK มี Honda Jazz ราคาเบาๆมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะ ราคาเพียง 94,000 บาทค่ะ เป็น Honda Jazz ปี 04 แท้นะคะ รถบ้านเล่มบุคคลค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะคะ ปรับที่พวงมาลัยได้ปกติค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้ากันได้นะคะ 94,000 บาทค่ะ สีสันมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานแต่ไม่มีรอยชนหนักนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะหลังพับได้นะคะ 94,000 บาท สนใจไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่รังสิตนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดของรถยนต์เพิ่มเติมนะคะ หรือต้องการอัปเดตสถานะของรถยนต์ก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะทุกท่าน 94,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆค่ะ Honda Jazz ปี 04 สนใจติดต่อเข้าไปเลยนะคะ เบอร์นี้เลยนะคะที่ใต้คลิปนะคะ แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ